สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายการทันเทรนลงทุนทอง ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ ประจำวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 ทองคำแท่งในบ้านเรานะครับ พุ่งทะลุ 34,050 บาทขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเงินบาทยังคงอ่อนค่าแบบนี้นะครับ มีโอกาสไปต่อนั่นเอง แนะนำนะครับว่าตอนนี้รอจังหวะในการย่อแล้วค่อยเข้าซื้อรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองคำแท่ง 12 ปีนักษัตร หน้าทองอักษรจีน ฝู เสริมโชคลาภ เสริมดวงเฮง ทองแท้ 96.5% น้ำหนักครึ่งสลึง เพียง 4,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูกันที่ราคาทองคำในบ้านเรานะครับที่ปรับบวกเพิ่มมาต่อเนื่องเลยทีเดียวรวมไปถึงนะครับราคาทองคำของทางออสสิริครับในฝั่งของราคาสมาคมนะครับช่วงบ่ายมานี้บ่าย 3:36 น.เนี่ยสมาคมนะครับ 9.5 รับซื้อคืนนะครับจะอยู่ที่ 33,950 บาทครับขายออกนะครับจะอยู่ที่ 34,050 บาทบวกเพิ่มมาถึง100 บาทเลยทีเดียวนะครับจากราคาปิดของเมื่อวานนี้ก็ได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากการอ่อนค่าของเงินบาทนั่นเองครับในส่วนของราคาของทางออสซินะครับตอนนี้นะครับ 96.5 เนี่ยออสซินะครับรับซื้อคืนจะอยู่ที่ 34,002 บาทนะครับขายออกนะครับจะอยู่ที่ 34,054 บาทนะครับก็ปรับบวกเพิ่มมาถึง110 บาทเลยทีเดียวนะครับด้านราคาทองคำสปอตนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 2,044 เหรียญนะครับกับ 2,045 เหรียญติดลบลงมานะครับปรับย่อตัวลงมาเนี่ยจากราคาเปิดนะครับก็ลงมา 11 เหรียญครับข้อมูลข่าวสารครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมายังคงสามารถปิดบวกได้อยู่นะครับแม้ว่าตลาดฝั่งอเมริกาเนี่ยเมื่อวานจะปิดทำการก็ตามแต่ทองคำนะครับยังคงได้รับปัจจัยหนุนเนี่ยจากการที่นักลงทุนนะครับเดินหน้าเข้าซื้อทองคำในฐานะทรัพย์สินที่ปลอดภัยครับจากความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับความตึงเครียดในตะวันออกกลางครับหลังจากที่ทางสหรัฐนะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยใช้ปฏิบัติการทางอากาศครับโจมตีกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับฮูตีครับทีนี้แหละครับหากว่าบานปลายนะครับในระยะสั้นเนี่ยจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้และนะครับทองคำเนี่ยยังได้รับแรงหนุนนะครับจากการคาดการณ์ครับที่ว่าทางเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในการประชุมเดือนมีนาคมครับหลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับออกมาชะลอตัวลงแต่ในระยะยาวนะครับยังคงต้องระวังอยู่นะครับหากว่าเงินเฟ้อเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับซึ่งตรงนั้นแหละครับจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะมีการชะลอตัวลงหรือเปล่าครับมาตามดูกันต่อในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับคืนนี้นะครับตลาดอเมริกาเนี่ยเปิดทำการตามปกติแล้วครับราคาก็น่าจะกลับมาวิ่งตามปกติครับ โดยคืนนี้ตอนเวลา 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับเป็นรายงานดัชนีการผลิตนะครับจากรัฐนิวยอร์กตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ลบ 4.9 ครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยติดลบหนักเลยทีเดียวครับลบไปถึง 14.5 ซึ่งหากมีการประกาศออกมานะครับ ออกมาตามคาดเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับหรือว่าออกมานะครับน้อยกว่าครั้งก่อนติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำเช่นกันครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานที่ผ่านมานะครับยังคงขยับอยู่แม้ว่าตลาดสหรัฐนะครับจะหยุดทำการก็ตามโดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 2,058 เหรียญครับปรับตัวลงมาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2,045 เหรียญขึ้นไหวในกรอบทั้งหมด 13 เหรียญครับราคาทองคำสปอตของเมื่อวานที่ผ่านมา ในส่วนของราคาทองคำแท่งครับจากทางออสนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 33,945 บาทครับในฝั่งของขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 33,830 บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำนะครับกองทุน SPDR วันนี้นะครับกองทุน SPDR เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการขยับเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับยังคงถือครองเท่าเดิมเลยครับ 863.84 ตันครับกองทุน SPDR นะครับยังคงนิ่งอยู่แบบนี้ตรงนี้ก็ไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับ มาดูในส่วนของฝั่งเงินบาทนะครับเงินบาทเช้านี้อ่อนค่านะครับแตะที่ระดับ 35.15 บาทต่อดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งตลาดนะครับขานรับข่าวที่ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ได้ออกมาตอบโต้นะครับกรณีนะครับที่ว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่สูงนะครับท่ามกลางเงินเฟ้อเนี่ยที่ต่ำลงนะครับตรงนี้ก็หนุนในส่วนของเงินบาทให้มีการปรับตัวอ่อนค่ามาครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ 34.90 นะครับถึง 35.20 บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 34.90 ครับส่วนกรอบแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ 35.20 นะครับ แนวรับ 34.90 ครับส่วนกรอบแนวต้านก็อยู่ที่ 35.20 ครับช่วงบ่ายมานี้นะครับในฝั่งของเงินบาทเนี่ยก็ยังคงอ่อนค่านะครับอยู่ที่35โทษทีครับ 35.12 บาทต่อดอลลาร์นะครับ เงินบาทอ่อนค่านะครับก็ส่งผลให้ราคาทองคำในไทยเราวันนี้นะครับทะลุ 34,000 ขึ้นมาแล้วครับ โดยมาอยู่ที่ 34,050 บาทนะครับในฝั่งขายออก ถ้าเงินบาทนะครับยังคงอ่อนค่าแบบนี้นะครับทองคำไทยเรานะครับก็มีโอกาสไปต่อนั่นเองตรงนี้เงินบาทอ่อนค่าก็เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอยู่ครับ ยังคงต้องติดตามนะครับการออกมาแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินในช่วงต้นปีครับว่าจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงนะครับสถานการณ์ความตึงเครียดในช่วงในทะเลแดงนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยที่มีการสู้รบกันสั้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาติดตามกันด้วยครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เองก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 102.90 จุดนะครับดอลลาร์นะครับเริ่มกลับ ค่อยๆกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับตรงนี้ก็มองว่าเป็นปัจจัยที่จะกดดันต่อราคาทองคำได้นะครับมาตามดูกันต่อในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคครับจากในกราฟ Time Frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำเมื่อวานนะครับปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็ไม่มากนักนะครับราคาก็เลยเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบครับเนื่องจากว่าตลาดสหรัฐนะครับปิดทำการ โดยที่เมื่อวานนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปติดที่แนวต้าน 2,058 เหรียญนะครับแล้วก็เริ่มย่อพักตัวลงมาครับ ทางเทคนิคนะครับก็ยังคงบ่งบอกถึงแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการย่อแล้วค่อยเข้าซื้อเนี่ยจึงเป็นการได้เปรียบอยู่ตอนนี้นะครับราคาก็กลับมาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่แคบลงนะครับทรงตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมครับนั่นหมายความว่าราคากำลังรอเลือกทางครับ กรณีนะครับที่หลุดลงมาข้างล่างนะครับก็จะลงมาได้ลึกนะครับก็อาจจะลงกลับลงมาพักตัวได้ส่วนกรณีนะครับที่ดีดตัวขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะไปได้ไกลเช่นกันนะครับก็คือกำลังรอเลือกทางดีดขึ้นด้านบนก็ไปต่อครับ ย่อหลุดลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นการพักตัวครับ จุดสังเกตนะครับของวันนี้หากราคานะครับกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 2,060 เหรียญได้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นไปต่อนะครับ 2,080 เหรียญ 2,090 เหรียญนะครับเนื่องจากว่าแนวโน้มหลักตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับ แต่กลับกันนะครับหากว่ายังคงไม่สามารถข้าม 2,060 เหรียญนี้ไปได้นะครับยังคงต้องระวังการซึมลงต่อของราคาครับ แม้จะมีสัญญาณการชะลอลงของแรงซื้อนะครับแต่ราคาเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อนั่นเอง เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ RSI ครับก็ยังคงเคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น 50% นะครับกลับมาเคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น 50% อยู่ในโซน overbought ครับโซนนี้นะครับเป็นโซนที่มีแรงซื้อมากเกินไปบ่งบอกถึงราคาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อครับถ้ายังคงสามารถรักษาแรงซื้อไว้ได้นะครับขาขึ้นก็ยังคงดูดีอยู่ครับ ซึ่งหากวันนี้นะครับก็ยังคงมองว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสนะครับที่ราคาจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับซึ่งหากการย่อตัวลงแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้นะครับ 2,042 เหรียญ 2,040 เหรียญยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองครับมุมมองของนี้นะครับมองว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปเพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนะครับในลักษณะนี้ก็คือราคาเนี่ยจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนครับ แล้วก็จะสามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีขายไปแล้วแล้วก็มือว่างอยู่นะครับ กำลังหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับก็แนะนำเลยครับว่ารอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อครับหรือจะตั้งราคาเนี่ยรอไว้ตามแนวรับที่ให้ก็สามารถทำได้นะครับ แนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งไปไล่ซื้อราคาแถวๆนี้นะครับเพราะโซนนี้เป็นโซนที่เขาขายของกันครับอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังให้มากๆครับหากราคาเนี่ยยังขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ก็คือทะลุ 2,060 เหรียญเนี่ยไปไม่ได้นะครับภายในวันนะครับหากมีทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ยังคงไม่ต้องรีบนะครับรอราคาเนี่ยย่อมา เข้าใกล้โซนที่เป็นแนวรับนะครับก็คือแนะนำนะครับ2โซนนี้ 2,042 เหรียญกับ 2,032 เหรียญนะครับ2โซนนี้นะครับสามารถเก็งกำไรระยะสั้นนะครับระหว่างวันเนี่ยมองว่าจุดนี้สามารถเข้าเก็บได้ 2,042 เหรียญ 2,032 เหรียญจุดนี้นะครับสามารถทยอยเข้าเก็บสะสมระยะสั้นเนี่ยได้เช่นกันครับโดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก 33,900 บาทถึง 33,800 บาทครับอาจจะต้องมาดูค่าเงินบาทตอนนั้นด้วยนะครับว่าจะมีการปรับตัวอ่อนค่าถึงระดับไหนนะครับแต่ถ้าเข้ามาใกล้โซนนี้เล่นสั้นนะครับสามารถเข้าเก็บได้ครับ เมื่อราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับก็แนะนำว่าราคานะครับปรับตัวขึ้นไปนะครับโดยเป้าหมายในการทำกำไรเนี่ยคือการดีดตัวขึ้นแถวๆโซนนี้นะครับ 2,062 เหรียญ 2,072 เหรียญ 2 โซนนี้นะครับ ตามลำดับ ก็สามารถที่จะแบ่งทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีซื้อไว้หลายไม้นะครับ แล้วค่อยรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อนแล้วค่อยไปซื้อกลับอีกทีนึงก็สามารถทำได้แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับก็อาจจะถือรอไปอีกสักนิดได้นะครับ 2,080 เหรียญ 2,090 เหรียญเนี่ยตามแนวโน้มหลักที่เป็นขาขึ้นครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับแนวต้าน2โซนนี้นะครับก็คือ 34,100 บาทถึง 34,200 บาทนะครับ2โซนนี้สามารถที่จะแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับในกรณีที่มีซื้อไว้หลายๆไม้ครับแต่ถ้าซื้อมาไม่มากนักนะครับก็ถือรอไปก่อนได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่เล่นทองคำแท่งนะครับก็มีซื้อไว้นะครับทุนอาจจะมากกว่า 33,800 นะครับตรงนี้ก็พอที่จะเสี่ยงถือรอไว้ก่อนได้เช่นกันนะครับรอไปลุ้นอีกทีก็คือ 34,100 34,200 นะครับ แต่ก็อาจจะยังคงมองว่าวันนี้ 34,200 เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงก่อนนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยน่าจะไปได้ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีเล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับซื้อขายผ่านในแอปนะครับมีเวลาดูเนี่ยก็อาจจะซื้อขายทำกำไรในกรอบแถว 33,900 34,100 นะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับกำไร100 150 ตรงนี้ทำได้อยู่นะครับแต่ก็อาจจะต้องคอยดูราคาเท่านั้นเองครับ โดยที่พี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะยาวนะครับก็คือซื้อทองคำแท่งเนี่ยมาเก็บไว้กับตัวนะครับก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนนะครับรอให้ราคาเนี่ย ลงมาแถวๆหลุดลงมาแถวๆสัก 33,800 33,600 เนี่ยค่อยไปทยอยเก็บตรงนั้นนะครับช่วงนี้ราคาเนี่ย 34,000 เนี่ยยังคงไม่น่าที่จะเข้าเก็บแต่ถ้าคิดว่าจะถือยาวๆเลยนะครับไม่ได้แบบว่าซื้อมาแล้วก็เก็บเข้าเซฟแล้วก็ไม่ได้ไปดูบ่อยๆนะครับก็อาจจะก็หลุดลงมาต่ำกว่า 34,000 เนี่ยก็ไปทยอยเก็บได้เช่นกันครับ ทีนี้พี่ๆนะครับที่มีซื้อไว้นะครับแล้วก็อาจจะมากกว่า 34,000 ขึ้นไปนะครับก็อาจจะต้องถือรอไปก่อนนะครับ รอบๆนี้อาจจะมาติดแถวๆ 34,100 ก่อนนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการขยับขึ้นไปได้อีกครับ ทีนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่ารอซื้อที่ราคาเท่าไหนอยู่หรือว่ารอขายที่ราคาเท่าไหนอยู่หรือติดอยู่ราคาเท่าไหนอยู่แต่ราคาปรับตัวขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่ที่มีซื้อไว้เนี่ยก็น่าจะหลุดดอยกันแล้วนะครับถ้าอย่างไรนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับสามารถที่จะกดถูกใจนะครับหรือว่ากดติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอให้พี่ทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ